สำหรับการ MOU ในวันนี้นะครับ เกิดจากความร่วมมือของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีกับ 5 อบตนะครับ ซึ่ง 5 อบตที่ MOU กับทางราชภัฏในวันนี้ก็ครอบคลุมพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ประกอบด้วยอบตยางขี้นกนะครับอำเภอเขื่องใน อบตยางสะโพหลุมนะครับอำเภอม่วง 30 อบตแดงอบตบ้านแม่นะครับอำเภอบุญทลิก และอบตหนองขันน้ำนะครับอำเภอกุดกระปุ้นนะครับ ซึ่งรูปแบบการดำเนินโครงการคือเราจะจัดโครงการเป็นเครือข่ายความร่วมมือร่วมกันนะครับ ตามภารกิจของท่านอธิการบดีรองศาสตราจารย์ธรรมลักษณ์ลองนวลนะครับ ซึ่งท่านมีนโยบายในการสร้างเครือข่าย และการบริการวิชาการชุมชน